สวัสดีครับ อบอุ่นใจ ได้ทุกครั้งถ้ามีผมนั่งอยู่กลางดวงใจ เป็นที่รักเป็นคนชิดใกล้เข้าถึงได้ง่ายเป็นผู้ชายรักจริง มาเถอะเรามารักกันผูกสัมพันธ์กันให้กลมเกลียวเชื่อมหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียวให้ไปเต็มเหนียวด้วยรักที่จริงใจ เชื่อผมเถอะเรามาคบกันรับประกันยืนยันด้วยใจ เหนืออีสานภาคกลางภาคใต้ทั่วเมืองไทยจะรับใช้ take care อบอุ่นใจ ทุกครั้งถ้ามีผมนั่งอยู่กลางดวงใจเป็นที่รักเป็นคนชิดใกล้เข้าถึงได้ง่ายเป็นผู้ชายรักจริง เป็นคนที่ง่ายๆทำให้หัวใจเบิกบาน จะรักคุณไปนานๆบริการสบายสบายอบอุ่นใจ ได้ทุกครั้งถ้ามีผมนั่งอยู่กลางดวงใจเป็นที่รักเป็นคนชิดใกล้เข้าถึงได้ง่ายเป็นผู้ชายรักจริง มาช่วยกันโห่เลยแล้วกันครับผมเอ้าโห ขอบคุณครับ เชื่อผมเถอะเรามาคบกันรับประกันยืนยันด้วยใจ เหนืออีสานภาคกลางภาคใต้ ทั่วเมืองไทยจะรับใช้ take care อบอุ่นใจ ได้ทุกครั้งถ้ามีผมนั่งอยู่กลางดวงใจเป็นที่รักเป็นคนชิดใกล้เข้าถึงได้ง่ายเป็นผู้ชายรักจริง เป็นคนที่ง่ายๆทำให้หัวใจเบิกบาน จะรักคุณไปนานๆบริการสบายสบายอบอุ่นใจ ได้ทุกครั้งถ้ามีผมนั่งอยู่กลางดวงใจเป็นที่รักเป็นคนชิดใกล้เข้าถึงได้ง่ายเป็นผู้ชายรักจริง โอ้โห
เอาเวทีไทยครับขอต้อนรับคุณอ๊อฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศุภณัฐนะครับและคุณแคทรัตการครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องอ๊อฟครับสวัสดีครับคุณแคทครับเชิญครับ
มีกระป๋องกระเป๋ามาเรียบร้อย
สวัสดีครั้งค่ะ
นั่นน่ะสิโอ้โหได้มาเยอะมากเลยนะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนที่จะคุยกับอ๊อฟคุยกับแคทก่อนนะครับพูดถึงแคทนี่นะครับผลงานนี่ออกมานี่โอ้โหแฟนๆชื่นชอบมากนะครับจะนึกถึงเพลงสนุกๆอย่ากึดนักนะน้องใจอย่ากึดนักแต่ตะกี้เป็นเพลงช้าๆหวานๆซึ้งๆเลยทีเดียวกับเพลง่ที่บอกว่าแฟนเพื่อนมาเหมือนแฟนเฮานะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ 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 ใช ค่ะ
feedback กับแฟนเพลงเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้โหแฟนๆที่กำลังแอบหลงรักแฟนของเพื่อนอยู่ก็คือกระหึ่มเลยนะคะก็คือชอบเพลงนี้มากๆแล้วก็อาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาจากอย่ากึดนักด้วยนะคะวันนี้แฟนคลับตัวจริง3
ครับ อ่าฮะ อ๋อครับ
ขวบก็มาด้วยอยู่ไหนไม่รู้
นะฮะอยู่ไหนฮะอ๋ออยู่ฝั่งโน้นด้านล่างกัน
นะคะ ตัวจริง3 ขวบมาด้วยนะคะแล้ววันนี้
ครับ
ร้องเพลงให้ต่อหน้าโปรดิวเซอร์คนแรกของแคทรัตการด้วย
อ๋อพี่เต้นี่แหละฮะ
อ๋อ พี่เต้ง
พี่เต้งพี่เต้งตื่นเต้นมากเลย
นี่ ทีนี้
ลูกศิษย์
มาถึงพ่อ Kadarok น้อยกันบ้างโอ้โหแฟนคลับยังเนืองแน่นเหมือนเดิมนี่ป้ายไฟใหญ่มากเลยขึ้น
ครับครับ
นั่นน่ะสิ
คัทเอาท์ไปเลยดีไหมอ้าวรักใคร
รักใคร โอ้โหเสียงยอดเยี่ยมมากนะต้องบอกว่าอ๊อฟนี่เจอกันกี่ครั้งนี่เต็มที่เป็นผู้ชายง่ายๆนะเป็นคนเรียบๆง่ายๆ
ครับ
สบายสบาย
นั่นเองเหมือนกับเพลงที่จบไปผู้ชายง่ายๆนั่นเองเห็นบอกว่าง่ายๆอย่างนี้แต่มีท่าเต้นด้วยไม่ธรรมดาอยากจะให้อ๊อฟเนี่ยช่วยสอนพี่จิ้มสักหน่อยได้ไหมฮะ
ครับผม ครับครับ อ๋อ ใช่ครับ
สอนท่าเต้นเหรออ๋อดีเลยดีเลยรอดูอยู่เมื่อกี้เนี่ยท่าเป็นยังไงครับสอนพี่หน่อยครับ
มาเดี๋ยวทำไม ครับ
ได้ครับผม
เอาท่อนฮุกเลยไหม
เอาเป็นท่อนฮุกก่อนเลยแล้วกันฮะ
เช่น
นี่ครับ เป็นคนที่ง่ายๆทำให้หัวใจเบิกบาน
อ๋อต้องมีกึดกึดนี่เหรอ
ครับผมต้องแบบเป็นท่าที่สะใจมาก
พร้อมกันเลย
โอเค1 2 3 เป็นคนที่ง่ายๆทำให้หัวใจเบิกบาน
สองสามยังไงฮะ คุณแคทมา อ๋อ
โอ้ยน่ารัก
โอ้โห
เขาเต้นท่าเขาแค่รัตการอย่า
เป็นไรครับ
นะฮะ
กึด
เป็นไรครับ
พี่เจมฮะ
นักคนเดียว
เส้นยืด
ต้องเรียกปอเต็กตึงไหมพี่
พี่จิม
พอแล้ว
ไม่ต้อง
พี่จิมเขาเต้นท่าเขาแค่เต้นอย่ากึดนักอย่างเดียวเลย
ครับ
เต้นเป็นอยู่อย่างเดียวเลย
เหรอโอ้โหไม่ยอม
วัน นั่นแหละสิวันนี้
วันนี้อ๊อฟไม่ได้มาคนเดียวนะฮะควงคู่มาด้วยครับ
ครับผม ครับผมแคทรัติการ
ควงคู่มากับใครเอ่ยไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่ครับก็ออกอัลบั้มคู่นะครับผมก็ไม่ได้
จริงเหรอ
ครับ
มีอ๊อฟคนเดียวมีน้องหนิมคนึงพิมพ์ AF5 ด้วยครับ
เอาละครับเราขอเสียงแฟนคลับน้องหนิม AF5 หน่อยครับ
มาไหมมาไหม อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนั่นเองนะครับแน่นอนวันนี้ทั้งคู่นะครับจะมีเพลงสนุกสนุกนี้มามอบให้กับพวกเราด้วยนะครับรวมไปถึงเพลงฮิตโดนใจนะครับข้ามปีเลยทีเดียวลึกซึ้งจะไม่ถึงแฟนได้ฟัง
ครับ
ใช่
แน่นอนนะครับ
บอกแล้วว่าวันนี้
น้องครีมพิมพ์อะไร
มีครบทุกรสครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าเวทีไทยบันไดดาวรออยู่ครับ
ครับ สักครู่เดียว